สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนุ่มศรีสะเกษยอมอายขอข้าวกิน ประกาศงดรับบริจาค เพราะเพียงพอแล้ว ที่เหลือเอาไปบริจาคต่อ จากกรณีหนุ่มศรีสะเกษตกงาน เหลือเงินติดตัว ห้า บาท ล่าสุดเจ้าตัวเผยซึ้ง น้ำใจของคนไทย ให้การช่วยเหลือล้นหลาม ยอดบริจาคร่วม เก้าหมื่น บาท ตามที่ได้มีการนำเสนอเรื่องราวของนายสราวุธวงศ์ที หรือว่าต้น อายุ ยี่สิบสอง ปี หนุ่มชาวศรีสะเกษ ในขณะเดินหางานมาตามถนน จนถึงย่านพัทยากลาง ด้วยท่าทีอ่อนเพลีย พร้อมตรงรีมาขอให้ซื้อข้าวให้กินประทังความหิว โดยมีเงินติดตัวเพียง ห้า บาท จนเป็นกระแสในโลกโซเชียล พร้อมส่งกำลังทรัพย์และกำลังใจให้การช่วยเหลืออย่างล้นหลาม ด้วยความที่เป็นผู้ไม่งอมืองอเท้า พยายามสู้ชีวิตจนถึงที่สุดก่อนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆ ถึงได้ออกมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ล่าสุดนะครับ นายสราวุธเดินทางมาพบกับบริษัทโสพลเคเบิลทีวีพัทยา พร้อมยกมือไหว้กล่าวขอบคุณที่นำเสนอข่าว จนได้รับความช่วยเหลือ มีผู้ใจบุญหลายคน ชวนไปทำงานด้วยในหลายอาชีพ พร้อมโอนเงินผ่านเข้าบัญชีธนาคาร ยอดล่าสุด แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ตนต้องโพสต์หยุดรับบริจาค เพราะยอดเงินค่อนข้างเยอะไปสำหรับตน แค่นี้ก็เพียงพอแล้วไม่อยากได้มากไปกว่านี้ และเกรงว่าจะมีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล แต่ก็ยังมีคนใจดีโอนมาให้เรื่อยๆ ตอนนี้มีคนที่ตกทุกข์ได้ยากกว่าอีกมาก อย่างมูลนิธิโรงพยาบาลต่างๆ อยากให้ไปช่วยเหลือตรงนั้นมากกว่า ส่วนเงินที่ได้มายังไม่กล้านำออกมาใช้ ยังอาศัยนอนอยู่ในบาร์ร้างกับเพื่อนๆ นายสราวุธกล่าวอีกว่า สำหรับเงินที่ได้รับบริจาคมา จะนำไปหาบ้านเช่าราคาถูกอยู่อาศัย ส่วนหนึ่งจะส่งให้ลูกเมียที่บ้าน และจะเก็บไว้ใช้ส่วนตัวเล็กน้อย ส่วนที่เหลือจะนำไปแบ่งปันเพื่อนๆที่ตกงาน และฝากไว้ที่ร้านขายอาหารตามสั่งทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ภายในซอยโสพลเคเบิลทีวีพัทยา จำนวน หนึ่งหมื่น บาท สำหรับผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ สามารถไปสั่งกินได้ทันที และมอบให้ศูนย์สตคด มูลนิธิพัฒนาการคุ้มครองเด็กบ้านครูจา จำนวน เก้าพัน บาท และจากนี้ไปจะใช้ชีวิตเป็นหนุ่มโรงงานแถวจังหวัดระยอง โดยมีบริษัทไทยอินเตอร์เนชั่นแนลเลเบอร์มารับอุปการะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายสราวุธกล่าวทิ้งท้าย ให้กำลังใจผู้ที่กำลังประสบปัญหาภาวะตกงานอยู่ในขณะนี้ว่า เกิดเป็นคนอย่าอาย ยังมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆ คอยหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ ดีกว่าไปลักเล็กขโมยน้อย เลือกเส้นทางไม่ถูกต้อง ไม่สมควร ขอให้ทุกคนสู้ อย่าท้อถอย ก็จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ